สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่อง GOTJISIRI Channel ครับ
Welcome to the Etihad Stadium. Will you please welcome Liverpool
วันนี้มาดูเกมพรีเมียร์ลีกครับในเวอร์ชัน
and your
FIFA 21 นะครับคู่
Manchester City?
หยุดโลกครับซุปเปอร์โคตรบิ๊กแมตช์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมครับดวลกับแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับ ในส่วนของการบรรยายเกมนี้ครับ ผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ตารางคะแนนนะครับซิตี้อันดับที่ 10 นะครับมี 11 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลหล่นลงมาเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับหลังจากที่เซาแธมป์ตันชนะได้นะครับในคืนวันศุกร์ครับ 16 คะแนนมาดู 11 ตัวจริงครับแมนซิตี้ครับประตูเป็นเอเดสัน โมเรสครับแผงหลังมีไคลวอลเกอร์รูเบนดิอาสอามิลาปอกแล้วก็เจ้ากันเซโลครับแบ็กซ้ายตรงกลางมีเควินเดบรอยโรดี้แล้วก็อินคลายกุโดกันนะครับแล้ว 3 ตัวบนครับ โฟรันตอเรสรอยฮิมสเตอร์ลินแล้วก็ได้กาเบรียลเคซุสกลับมายืนเป็นหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่ง 4-3-3 นะครับของฝั่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโจโกเมสเปจิฟัน โจโกเมสแล้วก็โจมาติฟนะครับ แล้วก็มีแอนดรูเบอร์สันครับแบ็กซ้ายตรงกลางมี จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับนาบิกิต้าแล้วก็จิโยเบนาดุม3ตัวบนครับโมซาร่าโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซิโดมาเน่ครับ วันนี้เจนคอปก็เลือกใช้ ทางด้านฟิมิโน่นะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์นี้เจนคอป เลือกทางด้านนิโกโชต้าเล่นเป็นหน้าเป้านะครับในเกมที่บุกไปถล่มอตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5-0 นะครับ ส่วนซิตี้กลางสัปดาห์ก็ชนะโอลิมเปียกอสนะครับ ที่บ้านตัวเองนะครับ 3-0 นะครับเกมเริ่มครับ2ทีม เต็งแชมป์ครับมาเจอกันครับ เต็ง1กับเต็ง2มาเจอกัน ว่าผลการแข่งขันนัดนี้ จะออกฝั่งไหนนะครับ ลิเวอร์พูล มาที่นี่3ปีหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับ แต่การที่เจอในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลกลับทำผลงานได้ดีนะครับ แต่มาที่เตฮัสเนี่ยมักจะเป็นซิตี้ที่จะทำผลงานได้ดีกว่า หรือลาปอกครับให้โรดี้ สั้นๆครับโรเบนดิอาส วอลเกอร์โรเบนดิอาสครับให้เดบรอยโรเบนดิอาส วอลเกอร์ พาขึ้นมาครับย้อนกลับมาอเมริกาป็อกโรดี้ โรเบนดิอาส อเมริกลาป็อก ขามมาครับให้กับโรดี้ โรเบนดิอาสครับเลือกที่เดบรอย โรเบนดิอาส อเมริกลาป็อก โรดี้ครับให้กับลาป็อก ลาป็อกโดนบีบครับ เลือกสั้นๆกับโรเบนดิอาส การเสริมเอาโรเบนดิอาสเข้ามา ในแผงหลังของแมนซิตี้นี่ก็จะทำให้แมนซิตี้เองเนี่ยก็มีเกมรับที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนี่ ซิตี้เสียประตูเยอะมากนะครับ จังหวะนี้ฟรานตอเรสยังไม่ออกครับเล่นกับเคซุส กลับมาครับ โรดี้จ่ายเข้าในติดกุโดกันผู้ตัดสินเป่าว่าเจอร์มาติฟฟาวครับ โอ้แล้วเป็นลูกฟรีคิก ระยะหวังผลเลยครับโอ้โหบริเวณริมเส้น หัวกะโหลกครับ โอ้แล้วเดอบรอยยิงได้ด้วยครับจังหวะนี้เนี่ย แล้วครับลูกฟรีคิกของ แมนซิตี้ เป็นเดอบรอยปั่นโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้อาริสันเบเกอร์ไม่ขยับครับ โอ้ต้องบอกว่ายิงได้อย่างเฉียบขาดเหลือเกินครับเควินเดอบรอยแล้วครับแมนซิตี้ขึ้นนำครับเพียงแค่16 นาที โอ้โหเดอบรอยถูกโฉลกกับการเล่นกับลิเวอร์พูลจริงๆครับ ฤดูกาลที่แล้วก็แอสซิสต์มากสุดครับดูครับเดอบรอยปั่นข้ามแล้วก็โอ้ ไม่ทันครับอลิสัน คือขยับตัวมานี่ก็ไม่ได้พุ่งเลยครับเพราะว่าบอลมันมุดเสียบ โอ้สุดมุมเลยครับโอ้โห แสงเลยครับเจอร์เก้นคล็อปมาโดนก่อนครับ เพียงแค่16 นาทีครับโอ้โหแมนซิตี้นำไปก่อนนะครับ1-0 ครับ
City,
ซิตี้ขึ้นนำ
number 17,
ชนิด ที่ลิเวอร์พูล
Kevin De Bruyne.
ยังไม่ได้บุกเลยนะครับ ไวดุมครับเลือกกับมาเน่ย้อนกลับมาครับโจโกเมส จอร์แดนเฮนเดอร์สัน คีต้าย้อนมาที่เฮนเดอร์สันนะครับ เชอร์มาติฟ ตักมาให้กับโรเบโตฟิมิโน เลือกกับกีต้าขวาเติมแล้วเป็นโมซาร่าซาร่าย้อนกลับมากีต้า พลิกยังไม่ให้จ่ายเข้าในมาเฮนเดอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันพลิกแล้วก็ ไม่มีช่องเปิด เฮนเดอร์สัน ยังครองบอลอยู่เฮนเดอร์สัน เลือกสั้นกับไวนาดุมครับฟิมิโน เซมาเน่ มาเน่ยึกยักแล้วก็ทางซ้ายมาเน่ ยังไม่ได้เปิดครับมาเน่ช่องไม่เปิดเลยครับไวนาดุมเล่นกับมาเน่อยู่ มาเน่ย้อนกลับมาให้กับแอนโดโรเบอร์สัน เฮนเดอร์สันจ่ายเข้าในมาฟิมิโน่ตวัดไปก็ติดอินไคกุโดกันนะครับกุโดกัน แล้วเอาไปติดกันเองโอ้โหแล้วเอาให้กับทางฟิมิโน่สายเป็นซาโดมาเน่หาช่องหาแล้วก็ยังไม่จบโอ้โหยังจบไม่ได้ย้อนกลับมาครับเกต้ากลับไปที่ซาโดมาเน่ ยังไม่มีธงย้อนมาโมซาร่า โอ้ซิตี้เองก็แพ็คแน่นเร็วเลยนะครับ พอลิเวอร์พูลได้บอลมาเนี่ย เฮนเดอร์สัน มาเน่เลือกไวนาดุมจ่ายติดฟิมิโน่เอายังได้ฟิมิโน่ไปเองฟิมิโน่ในกรอบฟิมิโน่แล้วพลิกหาช่องโว่ไปไม่ได้ครับโดนดักจากโรเบนดิอาสครับ โอ้โหก็ไม่ได้จบครับลิเวอร์พูลแล้วซิตี้สวนนะครับเคซุส เฟอร์รานตอเรสครับให้กับเคซุสเฟอร์รานตอเรส เดบรอย เคซุสทางขวาเฟอร์รานตอเรส โดนดักจากไปต้มโอ้แต่ไปต้มจ่ายเสียให้กับกุนโดกัน กุนโดกันย้อนมา โรดี้กุนโดกันให้เคซุสเดบรอย โรดี้ ไปที่กาเบรียลเคซุสตวัดติดมาติฟเคซุสย้อนกลับมาใหม่ที่โรดี้นะครับ เดบรอย มาที่เฟอร์รานโตเลสโอ้โห 2-0 เลยครับโอ้โห โอ้ขึ้นมาชุดนี้โอ้ทางขวานี่โล่งเลยครับโอ้แล้วเสร็จเฟอร์รานโตเลสครับ2-0ครับโอ้โห ครับ ประตูที่2เป็นฝั่งซิตี้นี่ครับโอ้โห ไม่มีตัวประกบเลยครับทำให้เฟอร์รานโตเลสขึ้นมาแบบ โอ้โห เลือกได้เลยครับ แล้วก็ยิงเปรี้ยงเข้าไปครับแหม 2-0 เลยครับ นาทีที่ 35 ครับ แมนซิตี้หนีลิเวอร์พูลเป็น 2-0 ครับลิเวอร์พูลเองก็ตามหลัง2ประตูแบบนี้ก็ต้อง พยายาม speed เร่งขึ้นมานะครับ จะเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วซาร่าครับให้กีตาฟิมิโน่ กีตาเล่นกับฟิมิโน่ กลับมาที่เฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ให้เฮนเดอร์สันนะครับ ตวัดติดโรดี้แต่เฮนเดอร์สันยังถึงก่อน ไว้ตุ้มครับให้กับเฮนเดอร์สันฟิมิโน่พลิก ให้ไม่ได้ย้อนมาที่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เกต้าให้มาฟิมิโน่เล่นกับเกต้าครับฟิมิโน่แล้วไหลเข้าในมาไวนาดุมไวนาดุมพยายามจะไปครับไวนาดุม สุดท้ายโหโดนดักจากเอมิลิกลาปอครับเควินเดบรอย ไปที่ว่างเลยครับให้กับกาเบรียลเคซุส ขึ้นมาแล้วครับเคซุสเลือกอย่างไรขวาไม่ให้ครับแต่ว่า ยาวไปแล้วติดมาติป ไวนาดุม ให้กับโรเบโตฟิมิโน ดีดมาไวนาดุม ย้อนคืนกลับมาใหม่ที่เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนเล่นกับเฮนเดอร์สันนะครับ เฮนเดอร์สันวางมากีตาฟิมิโน จ่ายมาเน่ล้ำหน้าก่อนแล้วครับมาเน่ ลงกลับลายไม่ทันนะครับมาเน่ ครึ่งแรกนี่พอ2 นาทีอ้าวฟรีคิกเปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า ซิตี้เองก็เอากลับขึ้นมาได้ครับกาเบรียลเคซุส ทิ้งทางซ้ายเซอร์ลิงพาขึ้นมาเซอร์ลิง ราฮิมเซอร์ลิง ยังเปิดไม่ได้ให้มาที่กาเบรียลเคซุส จบครึ่งแรกครับโอ้โหเกมนี้ครับ แมนซิตี้เรียกได้ว่าชิงจังหวะได้ดีกว่านะครับแล้วก็ นำลิเวอร์พูลถึง2-0นะครับ โอ้โหดูกัน mark ตำแหน่งของทางเควินเดบรอยครับโอ้โหดูครับ เรียกว่าขึ้นฝั่งเขาเยอะเหมือนกันนะครับ จบครึ่งแรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้2ลิเวอร์พูล0นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ ประตูขึ้นนำของซิตี้ครับจากเควินเดบรอย ปั่นข้ามเข้าไปเลยครับโอ้โหอลิซอนไม่ทันแล้วครับ แล้วดูจังหวะนี้โอ้โหทางขวาไปไหนครับเนี่ยโอ้โห ทำให้เฟรันโตเรสขึ้นมาแล้วก็ซัดเลยครับโอ้โห 2-0ครับมาดูกันต่อครับอีก45นาทีในครึ่งหลังครับ หรือว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้หรือเปล่าครับตามหลังถึง2ประตู โกเมสครับให้เจอมาติป นาบิกีต้า ฟิมิโน กีต้าครับ หาขึ้นมาครับเกต้า โมซาร่าซาร่าย้อนกลับมาครับอาริซันเดอร์อาโนเฮนเดอร์สัน จ่ายโอ้โหติดโรดี้ครับโอ้ดักได้บอลของซิตี้ครับเคซุสไล่กับเดอบรอยเคซุส พามาเองแล้วโอ้ยโกเมสเอาไม่อยู่ครับแล้วเคซุสขึ้นมาครับเคซุสไปได้โอกาสของกาเบรียลเคซุสโอ้โห 3-0 เลยครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้ไปพลาดเองครับแล้วก็เสียหาย โอ้โห 3-0 ครับ โอ้โกเมส ดึงไม่อยู่ครับโอ้โหเคซุสยิงเข้าไปครับ โอ้ 3-0 ครับ ซิตี้ทิ้งห่างออกไปครับโอ้โห กาเบรียลเคซุสครับยิงให้ซิตี้หนีลิเวอร์พูล 3-0 นะครับ แล้วถอดแล้วครับ เฟรานโตเรสโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งทางด้าน เบร์โดซิลบาลงไปครับโอ้ 3-0 ไปแล้วครับ โอ้ซิตี้ จบได้คมเหลือเกินนะครับ ไม่กี่นาทีครับโอ้โหได้ลูกที่3อ้าวโอ้โห ทางเฮนเดอร์สันเสียบอลแล้วเคซุสขึ้นมาครับโอกาสของกาเบรียลเคซุสโอ้โห โอ้ 4-0 เลยครับ โอ้ สมาธิของลิเวอร์พูล โอ้ไม่รู้ว่าหลุดไปเลยหรือเปล่าครับโดนลูกที่4ไปแล้วครับ โอ้โห ดูอีกทีครับ น่าจะเฮนเดอร์สันอีกแล้วครับโอ้โห แล้วโกเมสกับมาติฟก็มาไม่ทันครับแล้วยิงดีด้วยครับเคซุสโอ้โห โอ้สกอร์เท่ากับฤดูกาลที่แล้วครับ 4-0 เอาละครับ โอ้โห กลับมายากครับลิเวอร์พูลโอ้ครึ่งหลัง10 นาทีโดน2ประตูครับ เฮนเดอร์สันครับให้กับไวนาดุม โจโกเมส เฮนเดอร์สัน เจอมาติฟ วางมาที่เกต้าครับอลิซาดาโน จ่ายติดเซอร์ลิงครับเซอร์ลิง แต่ว่าลิเวอร์พูลยังบอลกลับมาครองได้อยู่เฮนเดอร์สัน โจโกเมส เจลมาติฟ เกตา โกเมส ไวนาดุมครับให้กับเฮนเดอร์สัน โกเมสครับไวนาดุมทางซ้ายมาเน่ ข้างในมาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน ติดลาป็อกฟิมิโนย้อนกลับมาใหม่ครับเฮนเดอร์สันให้กับอาริลาป็อก เป็นธนาฟิมิโนครับขออภัยเฮนเดอร์สัน เคตาย้อนกลับมาครับเฮนเดอร์สันให้เกตา เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนปล่อยให้กับไวนาดุมโดนดักโดยโรเบนดิอาสบอลอยู่ที่เดอบรอย วอลเกอร์จ่ายติดไวนาดุมครับ มาเน่ย้อนกลับมาครับเฮนเดอร์สันให้ฟิมิโนเฮนเดอร์สัน ดีดทางขวามาที่โมซาร่าแล้วพลิกไปหาโอกาสทองโอ้โหติด เอเดอร์สันครับโอ้ยังไม่ได้ครับประตูไข่แตก บอลอยู่ที่เจ้ากาเซโล ลาป็อกครับให้กุโดกันโดรดี้ ตวัดมาครับอินไคกุโดกัน เคซุสพาขึ้นมายังไม่ให้ครับเคซุส ไปที่เควินเดอบรอย ย้อนมา โรดี้ เคซุสเลือกกุโดกันติดเฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สัน พาขึ้นมาครับทางขวาโมซาร่า ฟิมิโน่ครับโมซาร่าเกตาฟิมิโน่ย้อนกลับมาใหม่เฮนเดอร์สันฟิมิโน่ เจอมาติฟ เกตา ฟิมิโน่ มาเน่เล่นกับฟิมิโน่พาแล้วติดวอลเกอร์ มาที่โรดี้ครับ กุโดกัน ทิ้งที่ว่างเคซุสพาขึ้นมาครับเคซุส เลือกที่เควินเดอบรอยไหลนะครับให้กับกุโดกัน อินคากุโดกันย้อนมาที่เควินเดอบรอย เบโตซิบา เดอบรอย เคซุส โรดี้ดีดข้างในให้อินคายกุโดกันนะครับโรดี้ กุโดกันโรดี้มาที่เคซุสโรดี้ ให้กับเดอบรอยพลิกย้อนกลับมาครับโรดี้กาเบรียลเคซุสกุโดกัน เดอบรอยพลิกย้อนมาที่โรดี้ไหลมากุโดกันพลิกแล้วเคซุสไปไม่ได้ครับติดเฮนเดอร์สัน ต่างกันใหม่ครับลิเวอร์พูลโอ้โห 4-0 เวลาที่เหลือโอ้โหน้อยมากครับอาจจะต้องทำใจแล้วครับแฟน The Kop ฟิมิโน่ ไปกีต้าทิ้งให้กับทางโมซาร่านะครับซาร่าตวัดเข้าในกีต้าแล้วก็จับไปเองไปไม่ได้ย้อนมาครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ซาโดมาเน่ เฮนเดอร์สัน ดีดไปครับมาเน่เฮนเดอร์สัน เหลือทางขวาโมซาร่าครับซาร่า ไปไม่ได้แล้วซาร่า อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเฮนเดอร์สันไปไม่ได้ครับ พยายามหาช่อง ไว้ดมเลือกฟิมิโนแล้วกีต้าไปครับโอกาสของกีต้าพลิกโอ้ยังไม่ให้ครับกีต้า ขึ้นมาแล้วก็โอ้โห จังหวะจะให้มันไม่รู้จะให้อย่างไรครับฟิมิโน เดีดย้อนมาที่นาวิกีต้า ข้างในครับไวต้มไหลที่โมซาร่าติดเซฟแล้วก็อีกทีหนึ่งได้นะครับ1-4โดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ อย่างน้อยก็ยิงได้นะครับเกมนี้ครับของทางลิเวอร์พูล แม่อาจจะมาช้าไปหน่อยแล้วครับ ดูขึ้นทางขวาครับแล้ว ไวต้มซาร่ายิงติดเซฟเอเดอร์สันแล้วก็เอเดอร์สัน ซ้ำเข้าไปได้นะครับ 4-1 ครับ <laughs> อย่างน้อยก็ ยิงได้แล้วครับอาจจะไม่แพ้เกม0หรอกครับนาทีที่87แล้วครับ จากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
Goal for Liverpool,
โอ้แฟน The Kop อย่าดราม่ากันนะฮะ
number 14, Jordan Henderson.
โอ้โหเกมนี้ โรดี้ครับ เดบรอยย้อนมาที่โรเบนดิอาสโรดี้โรเบนดิอาส คิเวนเดบรอย กับเบลเคซุส ไหลให้ <laughs> ติกีต้าครับขัดจะให้กับเคซุส แอนโดรเบอร์สัน โจโกเมส เชอร์มาติฟ เฮนเดอร์สัน หาขึ้นมาครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน วายนาดุม เฮนเดอร์สันแล้วฟิมิโนเล่นไม่ได้โดนดักจากรูเบนดิอาส เอเดอร์สันหัวทิ้งแล้วก็จบเกมครับโอ้โห แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะลิเวอร์พูล4-1นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยก็ 2-0 ไปแล้วนะครับฝั่งซิตี้ครึ่งหลังได้อีก2นะครับ ก่อนบอลครับวันอาทิตย์นี้ครับจะตามนี้หรือเปล่าครับแฟน The Kop เองก็ อย่าเพิ่งดราม่ากันครับตัวผู้บรรยายเองก็แฟน The Kop เหมือนกันนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับวันอาทิตย์นะครับคู่นี้นะครับเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปเลยครับเดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์นะครับสวัสดีครับ